วันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่และเป็นวันสำคัญของคนไทยนั่นก็คือวันเลือกตั้งล่วงหน้าคุณปรีมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ล่วงหน้านะครับแต่ว่าวันนี้กลับเจอปัญหาในหลายจุดทีเดียวจนเกิดการตั้งคำถามว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่ครับ ภาพรวมการเลือกตั้งล่วงหน้าทั่วประเทศคึกคักนะครับประชาชนแห่ไปใช้สิทธิ์กันอย่างเนืองแน่นโดยเฉพาะเขตบางกะปิทุบสถิติมีคนที่ไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์มากที่สุดกว่า 58,000 คน อย่างไรก็ตามท่ามกลางความตื่นตัวกลับพบประเด็นร้อนเรื่องความโปร่งใสและการทำงานของกกต.ในหลายจุดนะครับ นายศิโรตม์ คล้ำไพบูลย์นักวิเคราะห์การเมืองได้โพสต์แฉความผิดพลาดที่หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าจังหวัดชลบุรีเขต1โดยบนบอร์ดประกาศรายชื่อกลับไม่มีชื่อผู้สมัครและเบอร์ของพรรคประชาชนจังหวัดลำปางเขต1เบอร์8นะครับ หายไปเลยครับ พอประชาชนทักท้วงเจ้าหน้าที่กลับให้ข้อมูลว่าผู้สมัครคนนี้เนี่ยถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วซึ่งไม่เป็นความจริง ด้านพรรคประชาชนก็เร่งแก้เกมนะครับโดยการโพสต์เตือนให้ประชาชนเช็คเบอร์ผู้สมัครที่ถูกต้องผ่านเว็บไซต์และ QR Code ของพรรคทันทีเพื่อป้องกันการเสียสิทธิ์จากข้อมูลที่ผิดพลาด ด้านนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ออกมาชี้แจงกรณีที่นายศิโรตม์โพสต์แฉเลยนะครับยอมรับว่าผิดพลาดจริงๆครับเป็นความผิดพลาดในการจัดส่งโดยทางจังหวัดลำปางส่งเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครเบอร์ 6 มาซ้ำ2ใบก็เลยเอาออกใบหนึ่งแล้วไม่ได้ใส่เบอร์ 8 ของพรรคประชาชนไปให้ย้ำว่านี่เป็นความผิดพลาดไม่ใช่การกลั่นแกล้งทางการเมือง ขณะนี้ได้รีบแก้ไขคืนความยุติธรรมให้กับผู้สมัครเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันเพจ Facebook iLaw ยังเผยข้อมูลอีกชุดครับระบุว่าพบว่ามีเจ้าหน้าที่หลายคนกรอกรหัสเลขเลือกตั้งหน้าซองผิดซึ่งการกรอกรหัสเขตผิดเนี่ยอาจจะส่งผลให้บัตรเลือกตั้งส่งไปผิดเขตได้คือถ้าเกิดบัตรสีชมพู จะไม่เป็นผลอะไรไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเป็นแบบบัญชีรายชื่อเลือกพรรคอยู่แล้วนะครับแต่บัตรสีเขียวที่เป็นแบบแบ่งเขตนี่แหละครับถ้าเกิดส่งไปผิดเขตก็จะนับผิดที่ พอนับผิดที่แล้วมันจะเกิดการบัตรเขย่งเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นจะทำกันอย่างไร หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตจำนวนมากที่มาคอมเมนต์สะท้อนปัญหาที่ตัวเองเจอในคูหาเลือกตั้งเช่นเดียวกันครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน